วัสดีครับทุกคน วันนี้มาเปลี่ยนฉากกันบ้างนะครับผม เพราะว่าจะได้แบบสร้างอารมณ์สร้างมูดนะครับผมในการเล่าเรื่องต่อไปนี้นะทุกคน แล้วก็ผมก็จะบำรุงหน้าไปด้วยนะทุกคนเพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยเนี่ย <laughs> ผมยังเปียกๆอยู่เลยด้วย <laughs> เอาล่ะ ก็วันนี้นะครับผม เราจะมาต่อกันที่เรื่อง ตายแล้วฟื้นหรือเปล่านะ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The.Bucket กับผมอีกครั้งนะครับผม แล้วก็ในช่วง Urban Witch หรือแม่มดเมืองนะครับผม มันก็จะมีการเล่าเรื่องแบบว่า เหนือธรรมชาติหรือแปลกๆจริงๆมันเรื่องธรรมชาติแหละทุกคนแต่มันก็แบบเป็นการเล่าเรื่องแบบว่าแปลกๆเกี่ยวกับตัวผมนะทุกคนอะไรอย่างงี้เพื่อแบบทุกคนที่จะรู้จัก ผมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนในด้านของแบบความเป็นแม่มดอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าแบบก็รีวิวซีรีส์ไปก็เยอะแล้วเนาะก็แบบเปลี่ยนมูดกันบ้างอะไรบ้างคนกลัวทุกคนจะเบื่ออะไรอย่างงี้เนาะ <coughs> เอาล่ะทุกคนก็ อันนี้เป็น EP 2แล้วทุกคนนะของแบบว่า ตอน ตายแล้วฟื้นทุกคนแต่ว่าตอนนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะเรียกว่าตายแล้วฟื้นได้ไหมเพราะว่า ครั้งที่แล้วอะคือใช่ตายแล้วฟื้นเพราะว่าหัวใจหยุดเต้นไปแล้วก็แบบรวมถึงแบบ มีการทำ CPR เกิดขึ้นอะไรเงี้ยทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือแบบ ไม่ได้ ตายแล้วฟื้นแต่ว่ายังไม่ตายเลยดีกว่า ต้องบอกก่อนนะว่าทุกคนเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแบบว่าเพื่อนสนิทบางคนของผมยังไม่รู้เลยนะแฟนผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผมเล่าไปหรือยังแต่ว่าก็อาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะทุกคนนะเพราะฉะนั้นนะทุกคนได้รู้ก่อนใครเลยนะเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบ น้อยคนมากที่จะรู้ว่าทุกคนในชีวิตผมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าเล่าอ่ะทุกคนเข้าใจปั๊มเป็นเรื่องแบบความโง่ <laughs> ขอโทษที่ใช้คำหยาบแต่มันความโง่ความแบบ จะบอกรู้เท่าไม่ถึงการคงไม่ใช่แต่เป็นความโง่ของผมเองอ่ะที่อยากรู้อยากลองตั้งแต่ตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบตอน9 ขวบ 10 ขวบอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้น ก็คือ ตอนนั้นอยู่บ้านคุณย่าต้องบอกก่อนว่าผมก็จะไปนอนเล่นบ้านคุณย่าบ่อยมากทุกคนตอนเด็กๆอะนะ แล้ววันนั้นก็เป็นวันที่ฝนตกด้วย <laughs> อะไรก็ไม่รู้งง แล้วก็พอฝนตกใช่ไหมทุกคนวันนั้นเกิดคือต้องบอกก่อนว่าผมมาเขาแบบเป็นสายแบบอาชีพเกี่ยวกับ รับเย็บผ้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยตามภาษาคนแก่เนอะเขาแบบ คือเมื่อก่อนเขาทำเป็นอาชีพหลักเลยแหละแต่ว่าหลังๆเขาก็แบบ ทำน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเนอะเพราะแบบลูกๆโตกันหมดแล้วหลานก็แบบเริ่มจะโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนประมาณนั้นแหละนะ ก็ประมาณนั้น แล้วก็จากนั้นนะทุกคน มันก็ฝนตกพรำๆแล้วก็ มีฟ้าผ่าบ้างฟ้าแบบแลบๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันก็จะมืดๆนะเนอะทุกคนก็รู้ว่าเวลาฝนตกก็จะมืดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยาผมก็จะแบบผมก็จะนอนอยู่บนเตียงที่แบบเป็นเตียงไม้อะไรเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนคล้ายๆกึ่งๆตั่งไม้ทุกคนเป็นโซฟาไม้แบบโบราณแบบจีนๆแบบที่ทุกคนเห็นในละครไทยโบราณนะเนาะประมาณนั้นแหละแบบไม้สักอะไรอย่างงี้แล้วก็ผมก็นอนตรงนั้นแล้วบนหัวของผมมันก็จะแบบมีตู้กระจกที่เอาไว้เก็บผ้าแล้วก็แบบมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่างเอ้ยไม่ใช่ช่างขอโทษทุกคนมีจักรเย็บผ้าแบบไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนซึ่ง ย่าเขาคุณย่าเขา adapt จนกลายเป็นช่างเป็นแบบจักรไฟฟ้าไปแล้วตอนแรกมันก็เป็นจักรมือจักรเท้าเหยียบปุ๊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 บอย่างเงี้ยแบบเหมือนที่ทุกคนแบบรู้เนอะตามแบบ ละครไทยโบราณอะไรอย่างเงี้ยทุกคนประมาณนั้น ก็ มันก็จะมีสายไฟอันนึงอ่ะอยู่บนหัวผม ซึ่งคิดอุตริอะไรก็ไม่รู้อยากจะลองตัดดูทุกคนอยากจะลองตัดสายไฟดูว่าแบบ คนที่ถูกไฟช็อตมันจะรู้สึกยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นนะที่คิดแล้วรู้สึกนะทุกคนคือแบบไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆคือแบบด้วยความโง่และความอยากรู้อยากลองอยากรู้อยากลองจริงๆว่ะอย่างที่ผมเคยเล่าไปแล้วผมแบบเป็นพวกที่แบบเหมือนนักวิทยาศาสตร์ทุกคนแต่ว่าโง่คณิตแต่ว่าแบบเหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่ชอบทดลองทุกอย่างต้องทดลองไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อหรือทางด้านวิชหรือทางด้านแบบศิลปศาสตร์ก็ตามต้องทดลองก่อนถึงจะรู้อะไรอย่างเงี้ยผมถึงจะแบบกล้าที่จะมาสอนคือมาบอกคนอื่นได้ถ้าเกิดไม่ทดลองด้วยตัวเองก็จะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเนอะทุกคนประมาณนั้น ก็นั่นแหละแล้วก็อ่ะ ด้วยความที่ กรรไกรก็คือเป็นกรรไกรสมัยก่อน เป็นกรรไกรแบบคุณนึกภาพออกไหมอะกรรไกรที่เขาไว้ตัดผ้ากันก็เป็นกรรไกรใหญ่ๆแบบ ขนาดนี้เลยแบบยาวประมาณครึ่งฟุตได้หรือเกือบฟุตนึงประมาณนั้นอะเป็นโลหะทั้งแท่งเลยนะทุกคนนะไม่เหมือนกรรไกรสมัยนี้นะที่จะมีพลาสติกมียางอะไรอย่างเงี้ยแต่สมัยก่อนก็คือแบบเป็น โลหะทั้งแท่งเลยนำไฟฟ้าดีเลิศเวอร์ประมาณนั้นแหละทุกคน ก็ประมาณนั้นแล้วนั่นแหละก็หยิบออกมาแล้วก็มาตัด จำได้เลยว่าวินาทีที่ตัดไปคือแบบฟึดไฟฟ้ามันวิ่งเข้าตัวแบบไวแบบ ไวมากอ่ะคือไวแบบนั่นแหละก็ความเร็วไฟฟ้าเนี่ยความเร็วแสงทุกคน ก็คือไวมากแต่ว่าที่ผมจำได้คือตาผมมายังค้างอยู่นะแต่ว่าคือแบบ ค้างท่าแบบนี้เลยทุกคนค้างแบบกึกอย่างนี้เลยนะเอาจริงๆคือแบบกึกกึกเลยคือแบบกึกเลยบอกเลยว่ากึกเลย กึกแบบนี้เลยนะ คือค้างแบบเหมือนช็อกผมคนช็อกไปเลยอ่ะแต่ไม่มีใครรู้นะทุกคนว่าตอนนั้นผมช็อกอ่ะว่าผมตัดเพราะว่าพอผมจำได้ว่าตัดปุ๊บแล้วเหมือนว่ามีเสียงแบบ safety cut ในบ้านของคุณย่าเด้งปัง หรือสักอย่างนี่แหละแล้วก็แบบเหมือนหม้อไฟ หน้าปากซอยอ่ะระเบิดไฟดับทั้งซอยเลยจ้ะ <laughs> คือเด็กคนเดียวทำให้ไฟดับทั้งซอยทุกคนจากการตัดครั้งนั้นอ่ะคือผมตัดแล้วว่าคือปกติแล้วถ้าเกิดคนอื่นเห็นก็คืออาจจะแบบมาถีบมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ของผมตัดแล้วผมอยู่ท่านั้นไงทุกคนเข้าใจปะไม่มีใครรู้อะผมตัดแล้วก็นอนอยู่อย่างนั้นอ่ะ ประมาณนั้นแหละทุกคนก็เลยกลายเป็นว่าแบบไม่มีใครรู้แล้วไฟมันก็ไหลเข้าตัวผมเรื่อยๆประมาณนั้นดีที่ไม่ตายทุกคนแต่ผมจำได้นะว่าแบบหลังจากนั้นน่ะมันเหมือนแบบเซลล์ทั้งหมดของในร่างกายผมแล้วก็สมองมันเหมือนถูกกระตุ้นอันนี้คือบอกก่อนนะคนว่าแบบ ไม่ได้แนะนำให้ทำนะมันไม่ใช่เรื่องดีทุกคนอย่าไปลอง มันพูดถึงแบบเด็กๆนะทุกคนแล้วก็พูดถึงว่าแบบคนที่อยากจะเป็น X-Men อยากจะเป็นแบบ Mutant หรือว่าเป็น Metahuman อะไรเงี้ยอย่าไปทำทุกคนมันไม่ใช่เรื่องแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมการเปลี่ยนแปลงสำหรับผมตัวผมคิดว่าดี ก็คือทำให้ผมเห็นอนาคตมากขึ้นละเอียดลึกขึ้นไกลขึ้นจากคนที่เป็นจากคนที่มีสัมผัสที่เห็นผีปกติแล้วทุกคน ก็จะแบบมีนิมิตวิแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเดจาวูบ้างอย่างเงี้ยทุกคนใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้คือเห็นแบบสามารถเลือกที่จะเห็นอนาคตได้แบบชัดเจนมากขึ้นในเฉพาะเวลาที่จิตใจและสมองโปร่งเท่านั้นนะถ้าคนวงเล็บนะถ้าเกิดเวลาเจอเรื่องเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบไม่ได้เหมือนกัน ไม่ได้แบบไม่ได้เลยอ่ะต้องแบบว่าทุกอย่างแบบปลอดโปร่งอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างพร้อมเนี่ยถึงจะใช้พลังตรงนั้นได้อ่ะ เป็นเรื่องปกตินะทุกคนเนอะก็ร่างกายไม่พร้อมใจไม่พร้อมมันก็ทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละ <laughs> ประมาณนั้นแหละทุกคน ก็หลังจากนั้นน่ะผมก็ไม่รู้ทุกคนเคยดูเรื่อง Next กันไหมเรื่องเนี้ยผมเอาขึ้นมาให้ดูแล้วกันนะ <laughs> เนี่ยแหละ ซึ่งดาราคนนี้ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงดารานักแสดงที่ผมโปรดของผมเลยนะทุกคนจำชื่อเขาไม่ได้งงมากเนาะ นั่นแหละก็เรื่อง The Next นี่แหละ ก็คือ เรื่อง Next มาทีหลังนะทุกคนตอนนั้นอะคือผมเห็นได้แบบนี้เลยอะถ้าเกิดใครยังนึกภาพไม่ออกก็เหมือนอารมณ์แบบ Doctor Strange ที่แบบนั่ง แล้วก็แบบดูแบบว่า possibility หรือความเป็นไปได้แบบหลักล้านแบบหลัก14ล้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมทำได้ไม่ได้ขนาดนั้นนะ แต่ว่าผมก็สามารถแบบทำได้มากสุดก็ที่เคยทำคือประมาณ5ทางเท่านั้นเองหลังจากนั้นนะที่แบบว่าเกิดโดนไฟดูดแล้วก็แบบช็อกอยู่อย่างนั้นแล้วว่า ครั้งแรกเลยที่รู้ว่าตัวเองมีสัมผัสแรงขึ้นในเรื่องของมอนาคตคือพอวันนั้นที่โดนไฟดูดเสร็จปุ๊บ ทุกอย่างผมที่ผมเห็นมันรู้สึกเหมือนสว่างขึ้นแล้วก็ตอนที่มองแบบ ตอนที่แบบว่าพอไฟดับทุกอย่างใช่ไหมผมก็จะเห็นแบบฝนตกชัดขึ้น ตอนนั้นนะผมรู้เลยว่า อีกกี่นาทีฝนจะตกแล้วผมก็นับถอยหลัง5 4 3 2 1ปุ๊บฝนหยุดทันทีอันนั้นเป็นครั้งแรกเลยที่ทำให้ผมรู้ว่าโอเคฉันเริ่มรู้อนาคตได้มากขึ้นได้ละเอียดมากขึ้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะทุกคนอันนี้ก็มาเป็นเล่าประสบการณ์เนาะ ว่าแบบจะรู้จักผมมากขึ้นอะไรอย่างงี้ที่แบบผมพูดนู่นนี่นั่นแล้วเป็นเรื่องจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในประสบการณ์ชีวิตที่แบบ เรียกว่าเฉียดตายแล้วกันนะด้วยความโง่ของตัวเองแท้ๆเลยประมาณนั้นแหละทุกคนก็เอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันแบบเป็นกลุ่มแรกเลยนะที่ได้ฟังกันทุกคนคนบางคนยังไม่รู้เลยนะจริงๆเรื่องเนี้ยเพื่อนสนิทบางคนผมยังไม่รู้เลยนะเรื่องเนี้ยบอกเลยญาติพี่น้องผมยังไม่มีใครรู้เลยนะเรื่องนี้เอาจริงๆด้วยครับมาเล่าให้ทุกคนฟังก่อน ประมาณนั้นครับ ก็เลิศเวอร์ ประมาณถือว่าเป็น EP 2นะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบ ให้ผมเล่าเรื่องราวแบบนี้ก็มาคอมเมนต์กันบอกได้นะทุกคนนะก็จะมีเรื่องผีๆเรื่องอะไร แบบเหนือธรรมชาติเรื่องเวทแม่มดเรื่องปีศาจอะไรอีกหลายเรื่องที่ผมได้แบบประสบพบเจอกับตัวเองแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะใครชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมนะทุกคนคอมเมนต์กันด้วยนะแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวชอบแต่ที่ผมรีวิวอย่างเดียวนะมันชอบที่ผมเล่าด้วยนะ <laughs> เหมือนบังคับเลยเนาะไปฟังทุกคนมาทุกคนนะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผ ม อันนี้คือตัวสมัยสตาร์ขอบคุณคุณมากจริง ๆ ที่แบบว่ายังติดตามผมตัวน้อยๆมาถึงจนทุกวันนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับแฟนที่ follow เพิ่มที่มา follow ผมเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันด้วยนะครับผมขอบคุณที่ชอบกันนะทุกคน ใครมีอะไรมาก็มาคอมเมนต์ได้อยากให้เล่าเรื่องอะไรแบบไหนเรื่องเกี่ยวกับแม่มดไสยศาสตร์อะไรก็มาคอมเมนต์ได้ทุกคนนะบ๊ายบายจุ๊บนะทุกคนครับ